อ้าวทำอะไรต่ออ่ะ
ไปนั่งกับเพนด้าอ้าวมีคนแปลกหน้า
อ้าว อ้าว ทำอะไรต่อ อ๋อใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า
แม่
ใส่เลย
อันนี้มันจุดนอน
ชุดสีเหลือง เออใส่เลย
ไม่ได้
ทำอะไร
ไปข้างบน
อ้าวอ้าวอ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออ๋อคือห้องกินข้าวใช่ไหม อืม
นี่ให้
อะไร
นี่
ไหนแม่ขอหน่อย
ขอดับ
อะไรอ่ะ อันนี้คือทำอะไรอ๋อย่างบาร์บีคิวเหรอคะ
ได้
อ๋อตัวนี้คือย่างบาร์บีคิวนะคะทุกคน
ให้
โอ้โหแม่ขอแม่ขอสองไม้ค่ะ
โอเค
ขอสองไม้
แบบนี้เหรอ
ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่
แบบนี้เหรอ
อือฮะ
กินไหม
อือฮะ กินกินเลยกินเลยไป อ้ำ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 กินเร็ว
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ทุกคน
อ๋อคือเลือกว่าจะเอาคนไหนใช่ไหมอันนี้โจรสลัดหรือเปล่าอ่ะ
ได้
ใช่ไหม
โดนตลาด ต้องไปต้องไปโดนตลาดเลย
โอ้
อ่าฮะ
ไม่ทำอะไร
น้องเล่นเกมค่ะ
มันไม่ทำอะไร
อืม
ไม่ถ่าย
แม่หนูอยากเอา หนูอยากเอาไป
เราว่าโหลดนี้เหรอ
อือฮะ
เอามีที่นอน
มีที่นอนด้วย
อู้
มาถ่ายหนูด้วย
ได้
ว้าย
อยากเล่นสักเบ
ว้าย อู้ ว้าย
มีซากุระ
อือฮะ
ให้ดูเอาหน่อย
แล้วแต่หนูเลย
ซากุระนี่สักเว
ทำอะไรอ่ะไอ้วันเนนเล่นอะไรอ่ะ
ซากุระ
ฮะอะไรคือซากุระแม่ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ซากุระ เกมซากุระ
แม่มันมันเล่นไม่ได้
ไหนก็ต้องเลือก day สองก่อนไหมตามลำดับไหมคะ เอ้ยกดออกก่อนไหมกดออกก่อนไหม โอเค
แม่หนู หนูจะไปร่างหนังเลย
ได้เลยนะ
ไปไม่ได้ ถ้ามีลูกบวกมีถ้ามีลูกบวกไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปได้
มันต้อง มันต้องเล่นนานๆก่อนถึงมันจะไปไม่ได้
ฮะเหรอ อ่ะให้พี่มุนินพาเล่นด้วยนะ
ของดาบิ
โอ้
ว้าว ไป
ดู
ไปโตตลาด
อ้าวพี่มุนินเล่นอะไร พี่มุนิน ไหนของพี่อะ
จะเปลี่ยนเกมใหม่
แม่นี่บ้านตลาดนะ
ยายบอกให้ไปนอน
มาโตตลาด
นอนเลยบอกยายนอนไปเลย
โตโตตลาด
เลยเลย
พูดเสียงดังไปบอก
โตตลาดเลย
ดู อันนี้คือเกมอะไรลูก
แม่อันนี้โตตลาด
อ่ะฮะอ่ะฮะโอเค โอ้
แม่นี่โตตลาด
โอเค
ตกเกมเบิด
แม่ไม่ได้บ้านบ้านโตตลาดไม่มีบ้านโตตลาดเลย
อ่ะฮะ อ๋อเหรอโอเคโอเค
แม่ แม่หนูอยากเอาบ้านหลัง หลังนี้
โกได้ไงที่เขาบอกโกได้ไง
ว้าย
แต่งตัวนะ
แม่หนูมีเนี่ย
ได้ค่ะ อือฮึ
หนูไม่ได้เล่นเกมนี้มาหลายวันแล้ว
แม่ไปได้เลย แม่ไปได้นะ
โอเค
แม่นี้ไปได้
ได้
หนูว่าจะลบทิ้งอยู่หนูไม่ได้เล่นเกมมาหลายวันแล้ว
แม่นี้ตำรวจ
โอเค เธอลบแล้วฉันไม่โหลดให้ใหม่นะคะคุณลูก
แม่ตัวไหนคนนี้ก่อน
แม่ มูอันนี้เล่นได้นะเนี่ยเนี่ย
ไม่ดูคนนี้ผิวขาวไหม
ไหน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 
ผิวขาวไหม
อ่าฮะว่า
แม่อันนี้
นี่
ทีค่ะโอเค
หนูชอบคนผิวขาวหนูจะมาร์กหน้าให้เขาแล้วหนูก็จะเช็ด
แม่ดี แม่อันนี้ แม่ แม่อ่ะแม่แม่อันนี้เอานี้บ้านของกระลู
อะไรนะ
บ้านของกระลู
พี่พี่ไอพี่ปิดปากด้วยลูก
แม่อันนี้ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจ